สวัสดีครับ พบกับพี่ตูนนะครับ วันนี้เราอยู่ใน LifeAfter นะครับ เป็นเกมแนวซอมบี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกที่ปล่อยมาในรอบหนึ่งปี <laughs> เออ ก็ขอโทษทีนะครับที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ พอดีก็มีเรื่องอะไรมากมายในชีวิตนะครับ ที่เราต้องทำงานนะฮะ โตขึ้น เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราก็ต้องมีงานทำที่เป็นหลักแหล่งนะครับ แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวนะฮะ ไหนจะเรื่องส่วนตัว ไหนจะเรื่องครอบครัว ไหนจะเรื่องงานนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้ผู้คนได้รับชมกันนะฮะ วันนี้เป็นคลิปแรกของในรอบหนึ่งปีก็ได้ว่าได้นะครับ หนึ่งปีหรือปีครึ่งก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เคยอัพวิดีโออะไรเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับใครที่หายหน้าหายตาไป หรือลืมไปช่องนี้ไปแล้วก็กลับมานะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม LifeAfter นะครับ เป็นเกมที่ผมชอบมากนะครับสำหรับเกมนี้เราจะมาเล่นกันใน part นี้เลย ผมทำการสร้างตัวละครไปแล้วนะครับ คือไปลองเล่นระบบของเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับสองตัวมันคือสร้างสร้างได้หลายตัวนะครับ ผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วกัน ตอนแรกผมเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ จะสร้างในส่วนของตัวนี้แล้วกัน เราจะเริ่มเล่นกันใหม่เลยนะฮะตั้งแต่แรก ตัวเก่าผมเล่นไว้อ่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเรียนรู้ระบบ คือลองสร้างสองตัวว่ามันแตกต่างกันยังไง ก็คือมันก็คือเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน แต่แตกต่างกันที่เราต้องเล่นตัวใดตัวหนึ่ง ก็คือตัวใครตัวมันว่างั้น โอเคครับ ต่อไปเลือกอาสายพันธุ์ของสุนัขนะครับ ก็คือเราจะต้องการเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ผมได้เลือกสองตัวนี้ไปแล้วนะครับ ลองใช้มาแล้ว ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือแทบไม่แตกต่างกันมั้ง ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะ ชื่อทอม โอเคนะครับ อันนี้มันจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเล่นในส่วนไหนนะครับ ผมจะเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกัน อ่ะ นะครับ อ่ะ ผมเล่นคนเดียวนะฮะตัวเกมผมยังไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรนะครับ อันนี้คือตัวเกมพื้นฐานที่ระบบปรับให้ ไม่รู้ว่าตั้งค่าไว้ไหนผมก็ยังไม่รู้ ในส่วนของเมาส์ผมก็ยังไม่ได้ตั้ง อืม โอ้ยก็ตก อ่ามันมีการ snapshot ให้ด้วยนะ ผมจะอ่านี่ผมเล่นในคอมเอานะฮะ ก็คือใช้ BlueStacks ในการอัด ในการเล่นไม่ใช่ในการอัด เชี่ย โอ้ยมันเข้ามาแล้ว เออ อ๋อ นี่เป็น cutscene ฮะ เหมือนเรากำลังหนี นะครับแล้วรถบรรทุกคันสีลมอยู่คู่โอ้ รู้สึกว่าซอมบี้ก็ระบาดเมืองนะครับ แล้วก็เพื่อนเราก็ตาย อ้าวศพเพื่อนไปไหนวะ หรือว่าไหม้ไปแล้ว โอเค ผมขออนุญาต มันเข้าส่วนตั้งค่าของเกมไม่ได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมทำตาม เกมไปก่อน นี่ฮะ อันนี้อะไร โอ๊บ โอเค นี่เป็นชื่อตัวละครเรานะครับ นะ มันให้เดินไปก่อนนะฮะ แรกๆอาจจะทุรนทุราย นิดนึง เราเล่นกันสดๆครับ ตั้งกันสดๆ โอเค เดินมานี่ ใช่ปะวะ เอาไม่ใช่ <laughs> อ๋อ มันได้ทำการใช้ อ่า bandage to restore stamina ก็คือ ใช้ bandage เพื่อเพิ่มเลือดตัวเองนั่นเองนะครับ อ่า อ้าว อยู่นี่ก็อยู่ดีมันก็วิ่งมาเฉยเลย แล้วก็ซอมบี้ก็เกิด อะไรเนี่ย เอาเอา อยู่ข้างหลังข้าไว้ stay with me โอเค แล้วก็เดินไปบนครับ ตั้งกันสดๆเลย โอเค อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะได้ให้ของมาก็คือเป็นขวานกับ อ่า pickaxe นะครับ อ่า tap to enter to do do อ๋อ มันเล่นกับเพื่อน แต่ผมไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ โอเค let's go อันนี้คือตัดไม้ฮะ <coughs> อ๋อ มุมซ้ายบนคือ ตัวนี้ก็คือจะเป็น achievement อ่า ไม่ใช่ achievement ไว้ อ่า quest นะครับ ภารกิจเรานั่นเอง ที่เราต้องทำนะครับ ทำการขุดสโตนให้ครบ สามสิบ อ่ะ มาเสร็จแล้ว อ่า อันนี้ให้ไปเก็บในส่วนของสมุนไพรนะครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ เข้าสู่ขั้นตอนการสร้าง เขาให้สร้างในส่วนของมาเชเต้ มันสร้างง่ายยังวะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเค คลิกในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น area นำทางให้เราว่าตัวภารกิจต่อไปจะอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่า ตัวเมาส์ cursor อาจจะบังตาบังลูกหูลูกตานิดนึงนะครับ พอดีผมไม่ได้ตั้งค่าในส่วนของ ให้มัน โอเค รู้สึกว่า หมามันกำลังมันเจออะไรบางอย่างนะครับ แล้วเราก็ถามมันว่าอยู่ที่ไหน นู่น นะ โอ้ยตรงนี้มีบ้าน โอเค เจ้าทอม ให้ข้าเก็บอันนี้เหลือ อะไร ให้คุยกับหมา โอเค เสร็จแล้ว ให้เรากลับมาคุยกับผู้รอดชีวิตนะครับ คนนี้คือใครก็ไม่รู้ ดู smooth ขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม โอเคฮะ กดผิดเว้ย มาต่อกันครับผม let's go โอเค เราตอนนี้ เหมือนว่าเรา หมาเราไปเจออะไรบางอย่างอยู่ด้านบนนะครับ มันก็ เลย มาบอกเรา แล้วทีนี้เราก็ไปบอกกับไอ้คนนี้บอกว่าให้มาช่วยหน่อยสิ เหมือนเหมือนหมาเรามาเจออะไรบางอย่างนะครับ ให้เรา ทำการส่งตัวเรามาด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการ เฮ้ย กดผิด เลือดลดเลย ให้ตายเถอะ put down to เออ มันบอกให้ เอาบันไดลงมา โอเค แล้วมันหมาแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็ ให้ตามไอ้นี่ไปนะฮะ แล้วก็เจอยา โอเค เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้มาเหรอ บวกเลยครับ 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 โอ้ย วิ่งแล้วฮะ กดลงไปล่าง กด อ๋อ สอน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค รอดลงมาได้ครับ เชี่ย ตัวอะไรมา อื้อหือ โอ้โห ตัวเบลอเลย โอ้ย วิ่งดีครับ รออะไรครับ โอ้ กดวิ่งไม่ได้ด้วย ยังได้แค่แบบ เหยาะๆอยู่นะ โอ้ย เฮ้ย โดดไปแล้ว โดดบ้าง อือหือ วิ่งไปที่ จะมารอคุยอะไรอีกวะ มันดูมันมาแล้ว เร็ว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  เออ ไปเลย ผมนี่วิ่งถือมีดกันมาเลยทีเดียว อ่า เหมือนเจอกลุ่มผู้รอดชีวิตอีกคนนะครับ เออ บอกประมาณ ไม่รู้ผมกดมั่วแม่ง โอ้ยกระตุก โอเคครับคุยกับไอ้นี่ รู้สึกผมได้ปืนมาฮะ เป็น shotgun ครับผม Quick Reload โอเค แล้วไงต่อ ภารกิจใหม่ก็คือไปที่กล่องครับ เปิดกล่อง โอ้โห มี ไงต่อ สร้าง สร้างบาริเคดครับ กดที่กระเป๋า เลือกในส่วนของที่บาริเคดนะครับ แล้วกดใช้ โอเค แล้วก็ทำการตั้ง นะ โอเค ตั้งกันไม่ให้ซอมบี้มานั่นเองนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็เพื่อนเราทำการปกป้องเพื่อนนะครับ เพื่อตอนนี้เพื่อนเรากำลังทำการ ซ่อม ซอมบี้มาแล้ว ยิง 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 โอ้ ระยะไม่ถึง ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นสีแดงๆก็คือระยะมันจะไม่ถึงนะครับ โอเค reload reload อืม ตายไปซะ อ่า มันจะ snapshot ให้เองนะครับ ดูสังเกตดู อืม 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 ลูกซองระยะไกลมันอาจจะไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ฮะ โหมากันเต็มเลย เสร็จยังเพื่อน โอ้ ถ้าคือยิงโดนหัวนี่คือสุดยอดฮะ เสร็จยังวะ เฮ้ย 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 มันโดดลงไปทำไมวะน่ะ เฮ้ย ตอนนี้มันบอกว่าเสร็จแล้ว โอเค มาแล้วเว้ย มาแล้ว โอ้โห โดนตบ อื้อหือ อืม ทำไมฮะ โดนมีดเหรอ อืม แล้วก็ตกลงน้ำเป็นสเต็ปของการเอาชีวิตรอด แล้วเราก็มาตื่นที่ไหนก็ไม่รู้ เอ้า ยังมีเสียงซอมบี้ อยู่ดี มันก็มายื่นมือใส่ แล้วอย่างไร โอเค ยังไงต่อครับ ผมตอนนี้เหมือนเพื่อนเราเจ็บหนักครับผม การพันผา พันแผล พันผาอะไรวะ <laughs> โอเค นี่เป็นแมปอะ โอ้ย โทษทีเพื่อน <laughs> ดีนะยิงเพื่อนไม่เป็นไร อะไรมัน โอเค ให้กดรีแพร์นะครับ สร้างซ่อมบ้าน แล้วไงต่อ อันนี้ด้วย โอเค เอาไงเจ้าทอม เอ้ย วิ่งติดอะไรวะ นี่อะไร อ้าว กระสุน แรมเป็ด โอเคครับ แล้วมันก็ให้ไปข้างล่าง นะ โอเคอะ ตามมันไป อันนี้เป็นช่วงแรกจะเป็นช่วงการสอนนะครับ อะไรเนี่ย ขุด คืออะไรอะ โอ้โห มีของมาทิ้งไว้นี่ด้วยเหรอ ใครก็ช่างมากบไว้มา ไอ้นี่ก็รู้ดีจริงๆนะครับ เพื่อนเราแม่งโคตรเทพ โอเค รู้สึกเราได้วอลอะไรมาไม่รู้นะ เป็นกำแพงไม้ฮะ โอเค บอกให้มา อ่า ทำการวางไอ้ตรงไฮไลท์ อ๋อ เอากำแพงมาวางนั่นเองครับ กดเครื่องหมายถูก ตรงไหนต่อ โอเค เสร็จแล้ว จังได้ต่อ อุ้ย กดผิดอีกแก อะไรวะ เราได้อะไรมาอีกแก ระเบียงครับผม โอ้ยยิงซอมบี้นี่ โอ้ระดับ กดบิวกดปิด อ่ะ แล้วไง คุยต่อ โอเคครับ เพื่อนเราก็ลงไปข้างล่าง โอเค เราก็ลงตามเพื่อนไป อ้าว เฮ้ย เพื่อนแม่งวาร์ปหายเว้ย เฮ้ย แล้วทำอะไรต่อ Make a door on the อ๋อ มันให้สร้างประตูครับ กด make ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นี่เซครับ โอ้ย สร้างไวจังวะ กดอะไรวะ อ๋อ กด build โอเค กันประตูครับ ปึก ให้ใส่รหัสครับ อ่ะ แล้วมันก็ให้มาทำการหาเหล็กนะครับ หาไม้ เอาไม้เรามีแล้ว สโตนมีแล้ว โอเค เหลือเหล็กครับ โอ้ย กดผิด โชะ โชะ อ๋อ ขุดหินมีโอกาสได้เหล็กด้วยครับ มีโอกาสได้เหล็ก มีโอกาสได้ หิน มีสองอย่าง เก้าละเก้าละ โชะ เสร็จ โอเคครับ อ่า คราฟอ่ะ sample rifle โอเค อ่ะ มาที่ workstation ครับ ห้าวีได้ คราฟไวจัง โอเค เราได้ rifle มาแล้วครับ อยู่ไหนวะ ทำการ reload กระสุน quick reload แล้วกดยิงทางด้านซ้ายก็มี โอเค ดูจากทรงแล้วมันคงจะมีซอมบี้ นั่นไง ว่าแล้วไง โห นัดเดียวร่วงเลยเหรอ โห แรงมากอะ โอเค มันยังไม่ snap ไหมฮะ โอเค ถ้าขึ้นสีแดง ยิงตรงไหนก็ตายอ่ะ ปืนมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย Airdrop plan มันบอกว่า Airdrop ดูใน minimap โอเค เห็นละ อันนี้ภารกิจอะไรวะ มีกล่องสมบัติอีกแก โอ้โห เป็นของผู้หญิงใครก็ไม่รู้ฮะ เหมือนมาซ่อนไว้ โอเคครับมาเก็บ airdrop เฮ้ I'm I'm back kid เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตบไม่โดน ดีมันตบไม่โดนเรา ให้กูทำอะไรอ่ะ ฆ่าพวกมันเหรอ โอเค ตามไปยัง มันไม่มีให้เก็บของจากซอมบี้เหรอวะ ด่านเนี้ย อะไรวะ area area อะไรวะ ขอดู map ก่อน อ๋อ อยู่นี่ อืมหืมหาตายอยู่ไหน มึงจะไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขอบคุณที่แทงให้ ไหนเฟิร์นเนี่ย เฮ้ย ระยะชิดต้องเป็นลูกซองนี่แหละ โอเค เหมือนไอ้พวกนี้เป็นต้นตอที่ทำให้เกิด ไอ้แพร่เชื้อหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นวะ โอเค ไม่มี เออ กูยิงไปแล้ว อยู่นี่นี่ อ่ะ เรดิโอ ขอความช่วยเหลือใช่ไหม โฮปหนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่คือโฮปหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า พวกเราอะไรขอความช่วยเหลือเหมือนแบบ เราก็ตอบ ตอบเฮียอะไรล่ะ อ๋อ โอเคแล้วไงต่อ ก็มันหนาวเหรอ โอเคโอเคโอเค อะไรวะ กล่อง โอเคอ่ะวางแม่งตรงนี้แหละ ให้กูอะไรใส่เข้าไป อืม เพื่ออะไรวะ ไปไหน โอเค เตรียมไรเฟิลแล้วฮะ โอ้โห อืม อืม Let's go boy วิ่งช้ามากเลย และตัวละครผมหนาวด้วยเนี่ยเป็นรูปความหนาวอ่ะ โอเค พุทอ่าล็อกเกอร์แล้วก็ไปทางนู้น อ๋อให้หากุญแจเหรออู้เชี่ย เชี่ย มันยังตามมาได้อีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แลบเอ็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันบอกให้มานี่ โอเคยุดคีย์เร็วสิเพื่อนวิ่งตามมา
Go through!
ไปเลย
Now! Go!
อ้าว
Lazarov, let's end this, Red.
อือหือ คุณลุงแกพีชีพฮะ คุณลุงเสียสละเพื่อให้เราอยู่รอดแม่งโคตร โอเคครับเราเดินตามทางไป อากาศมันหนาวอย่างหรอ มาที่ เรดิโอ แอร์ดรอป แอร์ดรอปอะไรตรงไหนอะ นี่ไงนี่ไง เอาเครื่องบินแม่งบินย้อนกลับมา โอเค โอ้โห แม่ง ครบเซตเลย เอามาทำไมวะ ว่าแล้วเอามาทำไม เป็นเพราะมันนี่เอง โอ้โห ยิงได้ก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบ เอา เอา เฮ้ย มันติดบั๊ก มันติดบั๊กบนหิน ยิงฟรีครับ ยิงฟรี โอ้โห ยิงฟรีไปดิ จบไปในเวลา ยี่สิบสี่ นาที แล้วไงต่อ แล้วก็มีเครื่องบินมารับเรานะ โอเวอร์เฮีย นั่นนี้เลยครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปก็เป็นการจบบริบูรณ์ ของเกมนี้ <laughs> เอาแล้วหมาเราไปไงวะ ไม่เห็นมีหมาขึ้นไปเลย เอานี่คือ intro นั่นเองนะฮะ LifeAfter นั่นเอง อ๋อ ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราติดต่อ มาที่แคมป์ของ โฮปหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าเราก็มาในส่วนของ การเริ่มเล่นจริงๆแล้วนะ ผมคิดว่าเมื่อกี้เป็นการแค่ intro แบบให้เราเรียกน้ำย่อยนั่นเองนะครับ อ่า เหมือนแบบฝึกเล่นเฉยๆนะครับ อันนี้ก็มาใน เข้าสู่จริงๆจังๆแล้วนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ part แรกนะฮะ ในการฝึกเล่นนะครับ เริ่มต้นนะสำหรับเกม LifeAfter สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้กัน แล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม